ครับยกสะดุ้งครับผม มาครับ
อ๋อบ่มีอีหลี
นี่บ่ต่ำบ่
ตัวเดียว
ได้อยู่ครับสองตัวครับโอ้ปรากฏปรากฏออกตาห้างแล้วมั้ง ปรากฏเด้นะตาแดงหิมเลย
กดมันค้างยังเลยครับ
มันออกตาห้างบ่ มันขาดสะดุ้งขาดตัวน่ะ ขาดมองปลา มองปลาลงพอดีเลยอ่ะ
ขาดนอนมันนี่แหละนะ
ขาดนอนปรากฏเห็นมั้ง
แม่น ของยังมันออกง่าย
ของเงี้ยงก็ดึงควักเลยดิ โอ้ปรากฏใส่ไงเด้เนี่ย จะใส่อิ่มๆเลยแหละ
คือนี่มิจะบอกยังไงดิ
แน่นบ่ โอ้ปรากฏ
มิจะรุ่นในตังนี่แหละ
ตัวงามเลยครับปรากฏ ยกสะดุ้งครับผม ช่วงน้ำมาครับผม <coughs> น้ำหลาก ก็จะเป็นสะดุ้งครับผมสะดุ้งแน่วันแห่แน่ ตกปลาแน่ครับผม ก็จะ เป็น ช่วงสะดุ้งครับผม น้ำไหลๆครับผมไหลลิดๆๆครับ
เฮ็ดเบ็ดลักเนี่ยมาเสียบเนี่ย ครับ
เม็ดลัก
เบ็ดลักใส่เงี้ยหนังหมู
นางมูบ่กินเล่นบ่ เพียกบ่ได้บ่
แต่ว่าเพิ่นเอาเว้าเพิ่นใช้ดีใส่
ได้บ่
ได้อยู่เลย
ได้กันบ่
เพิ่นไม่ใส่
ใส่น้ำฟังน้ำหยังไปเรื่อยบ่
เนี่ย ใส่มันไว้ฟัก ฟัก
เบ็ดหลักยาวๆอ่ะ
เนี่ย
ใส่ลงพื้นเลยอ่ะ
เนี่ยครับ
คือ เอายาวๆจักหน่อยบักสามเมตรสี่เมตรจังซี่บ่
โอ้ยาวโพด แค่นี้แหละ
นะครับบรรยากาศ ยกสะดุ้งครับผม มื้อนี้ พอได้ ได้อยู่ครับเพิ่นยกก็ได้หลายอยู่ครับ นี่นะครับบรรยากาศ การยกสะดุ้ง
แสดงว่าน้ำมันเขาเริ่มหยุดไหลค่อยแล้วมันก็เลย
มันไหลควายดีแบบ
มันขึ้นจากโมงบ่
ก็ได้ย่างปลานะครับผม
คืนนี้เราปลุกมันว่าตีสามเอาไว้วะ
ปิ้งปลาย่างปลา ปรากฏ
บ่เสีย
กับมื้อเช้านี่
ปลาย่างปลาครับผม
เพิ่นก็ยกก็ได้เรื่อยแต่ว่าคงจะปลาอีแป้ง
อืม
บางอย่างผมไม่ยกได้ปลาปลาแข็ง
ฉะนั้นเราต้อง